แสงสว่างชนะแล้วเห,เหตุผลที่โลกยิ่งโกลาหลและภารกิจของผู้ถือครองรุ่งอรุณสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ f ิ F t h e l e ลเมนวันนี้ผมอยากจะชวนทุกคนมาคุยกันถึงความรู้สึกหนึ่ง ที่ผมเชื่อว่าพวกเราหลายคนโดยเฉพาะผู้ที่รู้สึกได้อย่างลึกซึ้งกำลังสัมผัสได้อย่างชัดเจนในอากาศตอนนี้มันคือความรู้สึกที่เหมือนมีบางอย่างได้เปลี่ยนไปอย่างถาวรแล้วใช่ไหมครับมันไม่ใช่แค่ข่าวสารในแต่ละวันที่ดูเหมือนจะเข้มข้นขึ้นไม่ใช่แค่ความขัดแย้งที่ดูเหมือนจะรุนแรงขึ้น แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงในระดับสนามพลังงานที่เราต่างรับรู้ได้ในกระดูกและในจิตวิญญาณของเราเองถ้าหากช่วงนี้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าสับสนหรือแม้กระทั่งสิ้นหวังกับภาพความกลัหลที่เห็นอยู่ตรงหน้าวันนี้พินาตี้มีข่าวดีที่สุดมาบอกครับข่าวดีที่ว่าก็คือแสงสว่างไม่ได้กำลัง ไล่ตามความมืดอีกต่อไปแล้วตอนนี้แสงสว่างกำลังนําทางครับและนั่นคือเหตุผลที่ทุกสิ่งทุกอย่างให้ความรู้สึกเหมือนจะดังขึ้นโกลาหลมากขึ้นและเต็มไปด้วยความพยายามเฮือกสุดท้ายที่ดูเหมือนจะสิ้นหวังเพราะความมืดได้รับรู้แล้วในระดับพลังงานว่าเกมนี้ได้จบลงแล้ว สิ่งที่เรากำลังเป็นประจักษ์อยู่นี้ไม่ใช่สัญญาณของความพ่ายแพ้แต่มันคือเสียงของโลกเก่าที่กำลังพังทลายลงครับภาคที่1ฟิสิกส์ Physics ของแสงสว่างทำไมห้องที่สว่างขึ้นถึงดูสกปรกขึ้นสำหรับพวกเราเหล่าดวงวิญญาณที่อาสามาที่นี่เพื่อช่วงเวลานี้โดยเฉพาะเราสัมผัสได้ในทุก อนูเซลของเราเราไม่ได้มาที่นี่เพื่อต่อสู้กับความมืดเพราะการต่อสู้คือเกมของมิติที่สที่ใช้พลังงานแห่งการแบ่งแยกแต่เรามาที่นี่เพื่อเป็นศูนย์รวมของแสงสว่างอย่างสมบูรณ์เพื่อที่จะเปล่งประกายเจิดจ้าเสียจนความมืดไม่มีที่ให้หลบซ่อนอีกต่อไปพีนัตตี้มีภาพเปรียบเทียบที่อยากจะเล่าให้ฟังครับ ลองจินตนาการถึงห้องห้องหนึ่งที่มืดสนิทและถูกปิดตายมาหลายปีในความมืดนั้นเรามองไม่เห็นอะไรเลยแต่ทันทีที่คุณจุดเทียนขึ้นมาหนึ่งเล่มจะเกิดอะไรขึ้นครับสิ่งแรกที่คุณเห็นไม่ใช่แค่แสงเทียนแต่คุณจะเริ่มมองเห็นอยากใยตามมุมห้องฝุ่นที่เกาะหนาเตอะบ,บนเฟอร์นิเจอร์ และความสกปรกต่างๆที่ซ่อนอยู่ในความมืดนั้นคำถามคือความสกปรกเหล่านั้นเพิ่งจะเกิดขึ้นตอนที่คุณจุดเทียนหรือเปล่าครับไม่ใช่เลยมันอยู่ตรงนั้นมาตลอดเวลาแต่แสงสว่างคือสิ่งที่เข้ามาเปิดโปงและเผยให้เห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ความโกลาหลนที่เราเห็นในโลกทุกวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ การคอร์รัปชันการหลอกลวงและความไม่ยุติธรรมต่างๆที่ถูกเปิดโปงออกมามากขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่เพราะมันเพิ่งจะเกิดขึ้นแต่เป็นเพราะแสงสว่างแห่งจิตสำนึกรู้โดยรวมของมนุษยชาติกำลังสว่างขึ้นจนความมืดไม่สามารถซ่อนตัวอยู่ในเงาเมืดได้อีกต่อไปแล้วหน้าที่ของคุณคือเป็นเทียนเล่มนั้นครับ และนี่คือความจริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ผมอยากให้คุณยึดเหนี่ยวไว้ในหัวใจผลลัพธ์ของสงครามทางพลังงานนี้ไม่ได้เป็นเพียงความหวังแต่มันได้ถูกเขียนขึ้นแล้วครับในมิติที่สูงกว่าในเวลาแห่งจักรวาลแสงสว่างได้รับชัยชนะแล้วโดยสมบูรณ์ภาค2ภารกิจของผู้ถือครองรุ่งอรุณ เราไม่ได้มาสู้กับพายุแต่เรามาเป็นประปาคารแล้วเมื่อชัยชนะได้ถูกเขียนไว้แล้วภารกิจของเราในตอนนี้คืออะไรภารกิจของเราคือการยึดมั่นในคลื่นความถี่แห่งชัยชนะหรือโฮเดอร์ไลน์และช่วยเหลือพี่น้องของเราให้ได้จดจำในสิ่งที่จริงแท้มาโดยตลอดลองนึกภาพพายุลูกใหญ่ ที่กำลังโหมกระหน่ำในทะเลนะครับเราคือประภาคารที่ยืนหยัดอย่างมั่นคงอยู่บนโขดหินเราไม่ใช่เรือที่ออกไปสู้กับคลื่นลมแต่เราคือผู้ที่ปักหลักอย่างมั่นคงและส่องแสงสว่างออกไปเพื่อนําทางเรือลำอื่นๆให้ผ่านพ้นพายุไปได้อย่างปลอดภยัยเราคือสมอเรือ ที่ช่วยยึดเหนี่ยวสนามพลังงานของโลกเอาไว้ในขณะที่คลื่นแห่งความโกลาหลสัดวาสเข้ามาเป็นระลอกสุดท้ายเราคือผู้ที่กระซิบความจริงแห่งความหวังในขณะที่โลกภายนอกกำลังตะโกนเรื่องราวแห่งความกลัวจงเข้าใจเถิดว่าความโกลาหลที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารที่บิดเบือนความขัดแย้งที่ดูเหมือนจะไร้ทางออก หรือความพยายามเฮือกสุดท้ายของระบบเก่าที่จะควบคุมเราทั้งหมดนี้เปรียบเสมือนเสียงคำรามของราชสีที่บาดเจ็บสาหัสครับมันอาจจะดูน่ากลัวและเสียงดังแต่มันคือสัญญาณของความอ่อนแอไม่ใช่ความแข็งแกร่งมันคือเสียงคำรามเฮือกสุดท้ายก่อนที่มันจะสิ้นลมภาค 3. คู่มือการยืนหยัดในแสงสว่างดังนั้น เราจะยึดมั่นในแสงของเราได้อย่างไรท่ามกลางความปั่นป่วนนี้ 1. ตระหนักว่านี่คือละครฉากสุดท้ายเมื่อคุณเสพข่าวหรือรับรู้ถึงความโกลาหลจงมองมันด้วยสายตาของผู้ที่รู้ตอนจบของภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วคุณจะสามารถเฝ้าดูละครเรื่องนี้ได้ด้วยความสงบโดยไม่จำเป็นต้องกระโจนเข้าไปเป็นตัวละครที่เต็มไปด้วยอารมณ์ในนั้นเมื่อเห็นข่าวที่น่ากลัว แทนที่จะตอบสนองด้วยความกลัวให้ลองพูดกับตัวเองในใจว่าอ๋อนี่คือฉากที่ตัวร้ายกำลังอลวาดก่อนจะพ่ายแพ้สินะ 2. เป็นผู้ถือครองคลื่นความถี่ไม่ใช่ผู้รับคลื่นหน้าที่ของคุณคือการแผ่คลื่นความถีแห่งสันติสุขความรักและความไว้วางใจออกไปไม่ใช่การรับคลื่นความถีแห่งความกลัวและความกุลาหนเข้ามา จงเลือกอย่างมีสติว่าจะป้อนพลังงานให้กับสิ่งใดทุกครั้งที่คุณแชร์ข่าวร้ายด้วยความโกรธคุณกำลังช่วยขยายเสียงคำรามของราชสีที่บาดเจ็บสาหัสแต่ทุกครั้งที่คุณเลือกที่จะสงบและส่งความรักออกไปคุณกำลังช่วยให้รุ่งอรุณมาถึงเร็วขึ้น 3. เชื่อมต่อกับกายาและดวงอาทิตย์นี่คือการชาร์จพลังงานที่สำคัญที่สุดครับ จงหาเวลาในแต่ละวันเพื่อ,อย่างรากพลังงานของคุณลงไปสู่ใจกลางของโลกหรือกายาอาจจะด้วยการเดินเท้าเปล่าบนพื้นดินหรือเพียงแค่จินตนาการและในขณะเดียวกันก็เปิดรับพลังงานแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ให้มันอาบฉะล้างและเต็มเต็มทุกอนูเซลล์ของคุณคุณคือสะพานเชื่อมที่ศักดิ์สิทธิ์ระหว่างสวรรค์และโลกมนุษย์นะครับ4 รวมกลุ่มกับผู้ที่สันสะเทือนเดียวกันมองหาพี่น้องของคุณที่กำลังยึดมั่นในแสงสว่างเช่นเดียวกันหรือที่เราเรียกว่าเผ่าของคุณหรือโซทร b e นะครับพลังของกลุ่มจะขยายใหญ่กว่าพลังของแต่ละคนรวมกันมากกว่าหลายร้อยเท่าการมีใครสักคนที่เราสามารถพูดคุยเรื่องเหล่านี้ได้จะเป็นเหมือนการเติมพลังและยืนยันซึ่งกันและกันว่าเราไม่ได้บ้าไปคนเดียว บทสรุปจงอย่าได้วันไหวต่อเสียงคำรามเฮือกสุดท้ายของความมืดเพราะมันคือเสียงที่กำลังประกาศว่ารุ่งอรุณได้มาถึงแล้วนะครับคุณไม่ได้อยู่เพียงลำพังคุณคือส่วนหนึ่งของกองทัพแห่งแสงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยรวมตัวกันบนดาวเคราะห์ดาวนี้จงยืดตัวตรงหายใจลึกๆสูดอากาศแห่งยุคใหม่เข้าไป และเปล่งแสงของคุณออกมาอย่างไม่ต้องเกรงกลัวเกมได้จบลงแล้วและบัดนี้คือเวลาแห่งการเฉลิมฉลองและการสร้างโลกใหม่ขึ้นมาจากหัวใจของเราครับเป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนนักรบแห่งแสงในช่วงเวลาที่โลกดูเหมือนจะโกลาหลที่สุดนี้คุณสัมผัสถึงชัยชนะที่ถูกเขียนไว้แล้วและความสงบที่อยู่ภายใต้พายุนี้ในรูปแบบใดบ้างครับ และคุณจะเลือกยึดมั่นในแสงของคุณด้วยการกระทำเล็กๆน้อยๆอะไรในวันนี้ครับรับฟังจบแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆและก่อนจากกันในวันนี้ผมขอใช้เวลาตรงนี้เพื่อจะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจากใจจริงเลยนะครับสำหรับทุกการรับฟังทุกการติดตามและทุกการสนับสนุนที่มอบให้แก่กันมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นการกดสมัครสมาชิกที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆหรือการสนับสนุนผ่านช่องทางต่างๆโดยที่ผมอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นใครทุกอย่างมีความหมายกับผมมากจริงๆนะครับมันเป็นเหมือนเครื่องยืนยันว่าสิ่งที่ผมได้ทำเนี่ยมันมีความหมายและเดินทางไปถึงใจของเพื่อนๆและเป็นเหมือนน้ำหล่อเลี้ยงที่ดีที่สุดที่ทำให้ผมอยากจะค้นคว้าและสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆต่อไป เพื่อให้เราได้เติบโตไปพร้อมกันในบ้านหลังนี้ฟิปอิลิเมนต์ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ